สวัสดีครับพี่น้องบารมี เรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้จะเกี่ยวกับเรื่องราวของความเชื่อ เรามารับฟังไปพร้อมกันให้จบนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปวิดีโอนี้เรามาพูดคุยกันว่าเรื่องราวนี้จะแม่นจนขนลุกขนาดไหน ขอเชิญรับฟังกันได้เลยครับ แม่นจนต้องขนลุก เตรียมจับเงินล้าน คนที่เกิดวันอาทิตย์ บอกได้เลยครับว่า ในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้น เจอกับมรสุมในเรื่องของการเงินหนักมาก ชีวิตอยู่ในช่วงพลิกผัน ดวงไม่ดี เจอปัญหามากมายอย่างยิ่ง ทั้งในเรื่องปัญหาของคนบางคนที่ได้ร่วมงานด้วย ก็พยายามเอาเปรียบท่านอยู่เสมอ ทำให้ปัญหาในชีวิตหลายๆด้านนั้น อาจจะประดังเข้ามาในช่วงระยะเวลาเดียว แต่ว่าแน่นอนครับพี่น้องบารมี วันเปลี่ยนดวงย่อมเปลี่ยนตาม หลังเดือนหน้าดวงชีวิตจะเปลี่ยนอีกครั้ง ครั้งนี้นั้นขึ้นอยู่กับการกระทำดวง เพียงแต่ว่าชี้แนะ แนะนำให้พี่น้องทุกท่านไปในทางที่ดีเท่านั้น ช่วงนี้ครับแนะนำให้ช่วยเหลือผู้อื่นให้มาก ทำอะไรไม่ต้องไปหวังผลลัพธ์หรือผลกำไร ให้ทำด้วยความเต็มใจ แล้วจะได้ดีเองครับ และในช่วงนี้บอกเลยว่า บุญหนา แนะนำให้สร้างบุญเพิ่ม เป็นบุญการสวดมนต์ ให้นั่งสมาธิ จะช่วยชี้นำทางดีๆให้อย่างแน่นอนครับ ปีหน้านั้นใครที่รอรถอยู่ หรือว่าบ้านก็จะได้ตามที่ฝันไว้ รับฟังไปพร้อมกันแล้วจะดี จะมีดวงใหญ่ ขอให้พี่น้องรับฟัง และแชร์ดวงนี้เก็บไว้ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีตามคำทำนายด้วยทีเถิด สาธุ คนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นั้น จะเห็นได้ชัดว่า ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้น เจอกับปัญหา อุปสรรค เกี่ยวกับการเงินมาก หาเงินมาใช้จ่ายไม่เพียงพอ จับต้นชนปลายไม่ได้ อีกทั้งยังเจอพวกที่ไม่เอาไหน คอยมาละลานให้เจอปัญหาซ้ำๆ หลากหลายอย่าง ที่คนเกิดวันจันทร์นั้นเจอมาค่อนข้างจะหนักพอเอาการ เหนื่อยกับภาระและหน้าที่ เหนื่อยกับเพื่อนร่วมงาน นี่คือดวงชะตาที่คนที่เกิดวันจันทร์จะต้องเจอ แต่ไม่ช้าไม่นานก็จะผ่านพ้นไป จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาที่ดี หลังผ่านช่วงเดือนหน้าเป็นต้นไป ดวงท่านจะดีขึ้น มีเกณฑ์ได้พบเจอโชคลาภที่ตามหา หลายสิ่งที่กำลังลงมือทำอยู่ จะแสดงออกให้คนได้รับรู้ และได้ทำความคุ้นเคยกับมัน ใครที่ไม่เคย หรือว่าไม่ได้ถูกเกี่ยวกับดวงและตัวเลขมาอย่างเนิ่นนาน ครั้งนี้จะได้พบกับโชคลาภอย่างแน่นอน ฟังแล้วเป็นดีครับพี่น้องบารมี ขอให้ท่านนั้นมีดวงใหญ่ และแชร์เก็บดวงนี้ไว้ ขอให้ท่านนั้นพบเจอแต่สิ่งที่ดี ตามคำทำนายด้วยทีเถิด สาธุ สาธุ ขอให้เป็นจริง ต่อไปครับพี่น้องบารมีครับ คนที่เกิดวันพฤหัส ใครที่เกิดวันนี้ เกิดวันพฤหัสบดี ดวงชีวิตของพี่น้องบารมีในช่วงที่ผ่านมานั้นอาจจะเจอกับความเหนื่อย และความยากลำบากมามากมากกว่าคนอื่น งานที่ทำอยู่ก็อาจจะดูเหมือนว่าไม่ได้ดั่งใจ แต่ว่าก็จะต้องทนจำใจทำต่อไป ในเมื่อบางสิ่งบางอย่างนั้นยังไม่ได้ยังไม่ลงตัว ชีวิตของเรานั้นวนเวียนอยู่แบบนี้ตลอดทั้ง8เดือนที่ผ่านมา แต่ว่าหลังจากผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ในช่วงเดือนหน้าจะเป็นวันดีและมีชัยทำการงานสิ่งใดในช่วงนี้จะเห็นผลเป็นพิเศษ และถ้าใครที่กำลังกอบโกยหรือกำลังจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนั้น จะเป็นดวงโชคที่ดี ได้คบค้าสมาคมกับใครในช่วงนี้จะได้ผลพลอยได้อย่างมากเป็นพิเศษ ดวงจะเริ่มเปิดหลังวันที่15ยาวไปจนถึงวันที่21เดือนหน้า ช่วงนี้นั้นจะมีโชคหนุนนำ มีจังหวะดีๆที่จะได้จับเงินล้านก้อนแรกในชีวิต ฟังแล้วดีมีดวงใหญ่ ขอให้พี่น้องบารมีจงรับและแชร์เก็บดวงนี้ไว้ขอให้พี่น้องพบเจอแต่สิ่งที่ดีตามคำทำนายด้วยทีเถิดสาธุสาธุ ต่อไปนะครับพี่น้องบารมีครับ จะเป็นของคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์โดยในวันนี้นั้นเป็นคนที่ดวงดีมากๆในเรื่องของการพยายามการงาน หากว่าตั้งใจอย่างแน่วแน่ในการกระทำแล้วล่ะก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายแต่ว่าก็จะต้องแลกมาด้วยความมานะอุตสาหะ และก่อนที่จะเข้าเรื่องในดวงของสัปดาห์หน้านั้นมาพูดในช่วงของเดือนที่ผ่านมาก่อนครับ ในช่วงของที่ผ่านมานั้นครับชีวิตของเราค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการใช้สมองสมาธิ ลำบากในเรื่องของการทำงานอย่างมาก มีปัญหาเข้ามาตลอด แต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่เราเจอนั้นจะผ่านไป แน่นอนครับพี่น้องเรื่องเดิมๆซ้ำๆมันจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าหลังจากผ่านเดือนหน้าชีวิตจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะได้ช่องทางในการทำเงินใหม่ จะได้คนคอยช่วยงานต่อยอดสิ่งที่ทำอยู่ การงานหรือการเงินจะดีขึ้นมากทวีคูณ และทั้งยังรวมถึงความสามารถ อีกทั้งชีวิตจะเหนื่อยน้อยลงแบบเห็นได้ชัด ทั้งนี้หลังจากที่ไม่ได้มีดวงโชคลาภ ช่วงนี้จะต้องมีโชคอย่างแน่นอน ใครที่สร้างกุศลผลบุญเอาไว้เยอะ แบ่งปันให้ผู้อื่นไว้มาก ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสมดังใจหมายอย่างแน่นอน ฟังแล้วดีมีดวงใหญ่ ขอให้พี่น้องจงรับและแชร์เก็บดวงนี้ไว้ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีตามคำทำนายด้วยทีเถิดสาธุสาธุขอให้เป็นจริง ลำดับถัดไปครับพี่น้องบารมี คนที่เกิดวันเสาร์ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันนี้ครับ เมื่อเปิดดวงในช่วง 14 วันที่ผ่านมา เหมือนกำลังเจอกับอุปสรรคนานานับประการ แน่นอนครับพี่น้องบารมี ตัวของเราเองนั้นเหนื่อยและลำบากมาก แต่เราก็สามารถผ่านมันมาได้เสมอ ท้ายที่สุดแล้วครับ ไม่ค่อยได้ความช่วยเหลือจากใคร นอกจากความสามารถในการพยายามของตัวเราเอง และก็คนใกล้ตัวเท่านั้น หลายสิ่งหลายอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงได้ แม้กระทั่งสภาวะจิตในเรื่องของการทำงาน เจอปัญหาบ่อยครั้งกับเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าพูดออกไปไม่ค่อยได้ เพราะจะทำให้เกิดปัญหาในระยะยาว เราอาจจะต้องอดทนและสร้างเนื้อสร้างตัว การงานทุกอย่างทุกที่ทุกคนย่อมมีปัญหา มีอุปสรรค ไม่ใช่เพียงแต่เราคนเดียวเท่านั้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ด้วยความที่ตัวเราเป็นเรา เป็นเราในแบบที่ว่าไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ สุดท้ายแล้วเราจะก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของชีวิตได้อย่างแน่นอน ซึ่งดวงชะตาของเรานั้นในช่วงเดือนหน้า จะมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนโต ดวงเปิดทรัพย์ รับโชคแบบไม่ทันได้คาดคิด ฟังแล้วดี มีดวงใหญ่ ขอให้พี่น้องจงรับและแชร์เก็บดวงนี้ไว้ ขอให้ได้พบเจอสิ่งที่ดีตามคำทำนายด้วยทีเถิด สาธุ สาธุ ลำดับถัดไปครับพี่น้องบารมี สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร สำหรับพี่น้องที่เกิดวันอังคาร ดวงของเราที่ผ่านมานั้นอาจจะเจอกับโชคชะตาที่มีปัญหามากพอสมควร เหนื่อยกับการทำงานที่อาจจะยุ่งยาก คนรอบข้างก็อาจจะนำพาปัญหามาให้ หลากหลายอย่างนั้นเหมือนจะเป็นเวรกรรมที่จะต้องเจอแน่ๆ แต่หลังผ่านพ้นไปในช่วงอาทิตย์นี้ไปได้แล้ว ช่วงชะตาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ว่าไม่ถึงกับพุ่ง แต่ว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างช้าๆ ยาวไปถึงช่วงสิ้นปีเลยทีเดียว ใครที่ทำงานหนักมามากๆ มีโอกาสดีๆที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เปิดดวงโชคลาภขนานแท้ในสัปดาห์หน้า อีกทั้งในช่วงชีวิตของเรา คนที่ยังไม่มีคู่ครอง มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนดีเป็นคู่ ได้พบคนที่ขยันทำมาหากิน และในช่วงปีหน้า บอกได้เลยครับว่า มีโอกาสที่จะได้พบเงินก้อนโต ที่ได้จากการทำงานหนักมาครอบครอง ทุกสิ่งอย่างนั้นจะเริ่มดี เน้นย้ำในวันที่ 16 ถึง 18 นี้ จะได้โชคลาภเป็นพิเศษ เตรียมรอรับโชคได้เลย ใครที่สร้างความดี มีเมตตากับคนอื่นไว้มากๆ จะได้พบเจอ ฟังแล้วดี มีดวงใหญ่ ขอจงรับและแชร์เก็บดวงนี้ไว้ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีตามคำทำนายด้วยทีเถิด สาธุ สาธุ ต่อไปครับพี่น้องบารมี คนที่เกิดวันพุธ เปิดดวงของผู้ที่เกิดวันพุธ จะเห็นได้ว่า หมอดูนั้นได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า คนที่เกิดวันพุธเป็นคนที่ดวงแข็งทำอะไรก็ไม่ค่อยเจอกับปัญหาใหญ่ๆสักเท่าไหร่ แต่ว่าชัดเจนเลยว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น คนที่เกิดวันพุธเจอกับปัญหาของเรื่องเงิน เรื่องของการติดต่อเจรจาทำให้ชีวิตถึงจะผันเปลี่ยนไป แต่ว่าโชคชะตาก็ยังเข้าข้างคนที่เกิดวันพุธ หลังผ่านในช่วงของกลางเดือนนี้เป็นต้นไป มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภกับใครเข้าบ้าง เห็นชัดเรื่องดวงการเงิน มีทรัพย์มากมายมาเยือน ใครที่ยังโสดจะได้พบคนมีฐานะปานกลาง เป็นคนที่ดี ขยันทำมาหากิน หากได้คบด้วยแล้วนั้น ดวงชีวิตจะช่วยหนุนนำสร้างความสุขความรุ่งเรืองให้กับชีวิต ฟังแล้วดีมีดวงใหญ่ ขอจงรับและแชร์เก็บดวงนี้ไว้ ขอให้ทุกท่านพี่น้องบารมี พบเจอแต่สิ่งที่ดีตามคำทำนายนี้ด้วยทีเถิด สาธุ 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 เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พี่น้องบารมีคนจนทุกท่าน พี่น้องครับท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไร ท่านคิดเห็นอย่างไร ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับ และกรุณาบอกกันด้วยว่าท่านนั้นเกิดวันที่เท่าไหร่ และเกิดวันอะไร พิมพ์บอกกันได้นะครับ พี่น้องบารมีท่านอื่นจะได้รับทราบกันด้วย และท้ายที่สุดนี้นั้น การให้ธรรมเป็นทานนั้น ถือได้ว่าเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุดอย่างหนึ่ง และบารมีคนนี้ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องบารมีทุกๆท่าน และขอร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆเหล่านี้ มาเถอะครับพี่น้องบารมีมาช่วยกันเผยแผ่บุญเพื่อเป็นธรรมทานแด่กัลยาณมิตรที่ดีทุกๆท่านครับ สาธุ